เอาพี่น้องเอฟซีขามาเบิ่งกล้วยไหว้ค่ะ กล้วยเฮาไหว้มื้อคืนนี่เด้อค่ะเด้อ เสสังลงมาแล้ว เบิ่ง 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 เลขแม่ว้าย ปานคนเขียนไว้พี่น้อง 158 เจ๊ตู่เห็นกล้วย 16 หน่วยเด้อค่ะเด้อ วิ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  พี่น้อง ตื่นยามมื้อเช้ามาจั่งใดจั่งค่อยเห็นกล้วย เห็นหม่องนี้เป็นงามๆ อุ้ย บ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อ สำหรับกล้วยไหว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย อย่างงาม ข่อยละใจสิเหี่ยพี่น้อง เบิ่งแหน่ งามคักงามแน่ กล้วยไหว้ปู่ดำมื้อคืนนี้เนาะค่ะเนาะ ไหว้มื้อวานนี้ ไหว้เพิ่นให้พี่น้องเอฟซีที่เพิ่นนั่นฝากเงินมาไหว้ให้แหน่เจ๊ตู่ว่าซั่นว่า บัดนี้มื้อเช้านี้มานั่งคิด โอ้ เฮ็ดใดสิได้บวงสรวงนำเพิ่นน้อพ่อเอ้ย เฮ็ดใดสิได้บวงสรวงนำเพิ่น สิสิ้นปีแล้วยังบ่ทันได้บวงสรวงอยู่ว่าซั่นว่า กลับมาจั่งใดล่ะว่าเห็นเลขค่ะพี่น้องคะ เห็นเลขปานเขียนไว้ 158 กล้วย 16 หน่วย กะตีเป็นว่า 1661 1991 แล้วกะ 5158 ค่ะพี่น้อง มื้อคืนนี่ก็จุดธูปได้ 18 ค่ะพี่น้องคะ เอารวยๆ กันสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้อง